น้องก็เหมือนหนูตอนเด็กกันแหละ
มีขน
หนูก็อย่างเงี้ยแหละตอนเด็กอ่ะ
ทำไมหูมีขนน่ะ ดูดิ
เหมือนกันเลยพี่น้องกัน
ลิงหรือเปล่า ฮะ เธอมาดู
โหมีคนู
หู ห โมน่ามีขนด้วยอ่ะ
กินเปล่าไปซื้อเกี๊ยวมาให้เนี่ย
โอ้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 เออโอเค ไม่เอา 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 โอ้ย แค่หูมีขนหน่อยเดียวอะฮะ เฮ้ย
เขาทำอะไรคะ มันคืออะไรคะเนี่ย
หมูแนนหมูแนน เดี๋ยวจะไปเทียบกับรูปดีน่าตอนเด็กๆ เห็นไหมดีน่า เห็นรูปตัวเองตอนเด็กๆเปล่า ไม่เห็นหรอ
น่ากินหรือเปล่า พี่เอกกินได้ไหมคะเดี๋ยวเอาถ้วยมาให้
ไม่เดี๋ยวค่อยไปกินพร้อมกันนี่แหละเดี๋ยวค่อยกิน นี่
ดีน่า ดีน่าวาดรูป
พี่เนี่ยน่าจะถึงนู่นดึกๆนะมั้ง
ไปวันนี้เหรอ
กลับวันนี้
กลับมานี่
อ๋อกลับวันนี้
รถรถไปรถไปเหรอ
ขึ้นเครื่องค่ะ
อ๋อก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อืม
เดี๋ยว
นี่หนาวหนาวหนาวโอ้หนาวหนาว หนาวหนาว
หุ่นดี
โอ้โหโอ้โหอะไรอะไร
โอ้ยโห ไม่อยากตื่นน่ะ
โอ้ โห
ดีน่าดูน้องสิ ตลกไหมดีน่า เออ น้องตลกเปล่ามาดูสิ พี่สาว อย่าไปจับหัวน้องแรงนะ อืม พี่สาว พี่สาว ผู้ฝาแฝด <laughs> ฝาแฝด
อ๋อมันยังเหมือนเลย
ดูหัวดิ ดูหัวถึกๆนี่ดิ ดูหัวดิ อือหือ
แก้มก็ใช่ปากก็ใช่ อะไรมันมันเอียงมาฝั่งนี้เยอะไปป่ะแอน
ทำไมอ่ะ
มันทับแขน
ปวดหลังเหรอ
มันทับแขนนี้ป่ะ
มันไม่เจ็บไม่ปวดหรอกเด็กน้อย
อ๋อเหรอ
เออ
มันเอียงไปฝั่งซ้ายไง มันทับแขนตัวเองไง จะกระแลเปียกปะเนี่ยเรา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันเขี้ยว เอาเท้าดิเอาเท้าดิ โอ้ยนิ้วเท้ายาวมาก ไอเสือน้อย อันนู้นไอลิงน้อย ฮะ นี่ไอเสือน้อย โอ้ยทำไมนิ้วมันยาวจังอะ
ยกตีนด้วย ยกตีนด้วยยกตีนด้วย
ดูเด็กน้อย เด็กน้อยนิ้วเท้ายาวมากเลย ตลก <laughs> ดูดิ มีกล้วย มีกล้วย ฮะ ฮะ นี่มีกล้วยแล้วเนี่ยมีกล้วย วิแนงยุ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 ง ไหนไหนดูนิ้วเท้าดิ นิ้วเท้าเด็กน้อยดูดิดูดิดูดิโอ้โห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  โอ้โห โอ้โห ขอดูนิ้วมือหน่อย คนสวยขอดูนิ้วมือหน่อย นิ้วมือ อุ้ยลูก
ไหน
เอ้ยดูพี่ดูพี่สาวดูพี่สาว
ไอ้ติ๊กตูนนี่มันตลก
ตลกทุกคนแหละ ตลกจังเลยอ่ะน้องตลกจังเลย
อยู่แล้วใช่ไหม
หิวดิ
อ่ะหิวหิวจ้ะจ้ะ
กินนิ้วเนี่ยกินนิ้วเนี่ยแซ่บบอ แซ่บบอ
แม่รู้แล้วแป๊บนึง
มีผมผมอันน้อยนิด มีผม
จงผมเรียบเป้เลย อ่ะ ชิม ชิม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 
เอ้ยดวงน้อยดวงน้อยอ่ะ โอ้ย ไอหิวแล้วหิวแล้ว อันนาไอแนนอันนาไอแนนอันไหนไหนไหน
นี่ฉันมีที่ ฉันมีที่ให้ใส่นมลูก
ไหนไหนเอาดิ
ไอ้จัก
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ อ่ะลองอันนี้ก่อนมันชอบหกใส่ขาหน้า
อ่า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 โอเค
เออ เออใจเย็นใจเย็นเย็น
ยิ่งเข้าเต้านะมันทะเลาะกับเต้าฉันนะแอะเอา
โมโห
จะได้กิน
โมโห
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ
โมโห ฮะ
แกล้ง
เออเออสมแน่
หืม โมโห
อืม
โมโหหิวนะคะ
เด็ก เด็กน้อย ไอเสือ
ก็ทำไมมันเทไม่ออก
หืม ไอเสือ
ฉันมีวิธีใหม่ไม่ต้องจับ <laughs> อ่ะ
อืม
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 หิวตังเลย
อื ม
อืม
อืม
หิวเกินเบอร์
พี่ดีเอานี้ไปทิ้งใส่ตะกร้าให้น้องหนุนแพมเพิร์สอื้อน้องข้างหลังเอาไปไปทิ้งด้วยค่ะ
อืม
โอ้ยดีน่าเก่งจังเลยช่วยแม่เลี้ยงน้องด้วยอ่ะ
แล้วมาช่วยแม่เก็บของน้องด้วยนี่นี่ เอาของ
ดูดิ
เก่งจังเลยเป็นพี่ที่ดีมาก
น้องไปเก็บให้แม่หน่อยค่ะ
ใช่
เดินดีๆสิลูกนี่มาเอาเก็บของไปเก็บแป๊บเดียวก็
ใช่ไหมเนี่ยน้องต้องรักพี่เยอะๆ
เล่นต่อได้ ระวังเท้าโดนกรรไกรนะ
รู้เปล่า
อ่ะเอาเสื้อน้องใส่ตะกร้าแล้วก็เก็บของไปทิ้ง
โตมาเลี้ยงพี่ด้วยนะ
น้องต้องรักพี่ โอ๊ยอะไรอะลูก
โอ้ โอ้ไม่รักเอาไม่รักก็ได้เอาไม่รักก็ได้ตกใจ
อ่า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 
ตกใจ
ตกใจ
สำลัก
เจอ
อะไร
หรือเปล่า
เจอหน้าเธอตกใจ
เนี่ย
ก็ลืมตาเจอเธอก็ตกใจ
เป็นอะไรลูก
แม่นาวเองลูก
นีน่าเอ้ยโมน่าต้องรักพี่เยอะๆ รู้ไหม เพราะว่าพี่ช่วยเลี้ยงโมน่า เนี่ยเห็นไหมพี่เหนื่อยมากเลยทำงานเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเนาะดีน่าเนาะ
เป็นไรร้องไห้ วันหนึ่ง
เล่นก็ต้องเล่นเลี้ยงน้องก็ต้องเลี้ยงดูดิ เนาะ เนี่ย
พี่ที่แน่ทิ้งอึน้องทุกวัน
โมน่าต้องรักพี่ดีน่าเยอะๆนั่นดิพี่ดีน่าเนี่ย
ไม่ได้ช่วยงาน
เดินดีๆได้ไหมคะ
โตมาเอาอื้อพี่ไปทิ้งด้วยนะ
อืม รู้เปล่า อืม
เกลียดอันนี้มากที่สุดเลยแม่
อืม
มันไม่ได้เหม็นมันไม่มีกลิ่นอันนี้นี่มันไม่ได้อยู่ข้างนอกนี่
อ๋อมันมีอย่างหนึ่งที่ ที่กลิ่นคล้ายๆยาหม่องใช่ไหมแล้วดีน่าไม่ชอบ
หมาอิง
<laughs> อื
ตาทีไม่ไม่เคยชอบหรอก
ม อืม แล้วที่ฉันอะที่ฉันจะเอาอันนี้ให้ดม
อืม อืม อืม
คือเหรอ น้องเป็นอะไรอ่ะอ๋อน้องหิวนมแน่
ระวังโดนตาน้องมือ
ๆเออเธอใส่ใส่ไอ้นี่ให้หน่อยดิ <laughs>
เจ็บ
ไอ้ยา
จุงมือหน่อยเอาใจจุงมือหน่อยจี
ไอ้ยา
ใจจุงมือหน่อยจี อ่าใส่ไปหมดทุกนิ้วอ่ะเนี่ย มาเดี๋ยวใส่ ใส่ไปเออเดี๋ยวจิ้มตาตัวเองนะ
ตัวมันเอียง
มา
อะโม
เอาละลืมตาละ
นาโมนาดีน่า
แล้วทำไมต้องต้องอ้ามืออย่างนี้ด้วยเฮ้ยไม่อยากใส่อะเราอะดูดิ
มา
เดี๋ยวก็นิ้ว
มา อืม
โอ้โอ้โอ้เอามา
ขี้หรือเปล่าเนี่ย ตูดอุ่น หืม
ทำไมทำหน้าด้วยทำหน้าด้วย
ใครจี้แตกนะ
มันทำหน้าด้วย
ใครจี้แตกตูดอุ่นๆนะ ขี่รถแม่นาวป่ะเนี่ยฮะ
เอาละเอาละเอาละ
ฮะ
โอ้
ไหน ไหน ตาเอ๋ อะตาเอ๋ วายดีน่าน้อย ดีน่าน้อยหรือเปล่าเนี่ย
โอ
ทำไมน้องเหมือนดีน่าอุ้ยดูห่าวดิอุ้ย
้ย
รูปที่มันดีน่าห่าวอะตอนนั้นที่เก็บไว้อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิ่งเบ๊ะยิ่งเหมือน
นี่ด้านมันเป็นแบบนี้ด้วย
ระวังระวังระวังโดน
โอ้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  ไหน เอ๊ะ อะซีซี
ไหนโชว์หน่อยสิเค้กรูปหัวใจ สีอะไรมีอะไรเรนโบว์ไหมเนี่ย ใช่เค้กป่ะคะ
ไม่ใช่
ไอหมู
อีกด้านมันเป็นแบบนี้สวยๆอะ ที่จริงมันอันนี้มันทำมาแล้วแต่อีกข้างมันเป็นแบบนี้หนูทำ
โอ้ยที่หนูทำสวยไปอีก
กินนมแน่เลยไอแนนมันหา
ไปแม่ค่ะอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
มันหาเต้าอ่ะ
อามาอาบน้ำก่อนเดี๋ยว
จะกินนมแม่นาวเหรอฮะ
น้องแม่นาไปก่อน
ฮะ
มาแม่พาไปอาบน้ำก่อนแป๊บเดียว
ฮะ อะไรหัว อะไรหัว อะไรหัว
นะครับขอปิดแอร์น้องแป๊บนึงให้น้องอาบน้ำแป๊บนึง
เฮ้ยฉันมันเขี้ยว
อืม
รีโมทแอร์มันไปไหนแล้ววะ
ไหน
ขอปิดแอร์
ดูหน้ามาดิดูหน้าตอน ดูหน้าตอน ดูหน้าตอนนั่งนะดูหน้าตอนนั่งนะ ดูหน้าตอนนั่งนะ โอ้ย
ขอปิดแอร์แป๊บนึงอาบน้ำให้เบบี
โอ้
เอานอนอีก
ย
หาวแล้วก็นอน อะไรอะไรทำไมซื้อซื้อทำไม ลืมตาหน่อยจีเราเนี่ย
หนูไม่ได้
ลืมตาหน่อยจี เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับตื่นอาบน้ำ
อืม
ตูดดีหน้าน้อย
ไหน อุ้ยดีน่า
น่าดูอยู่กับตาเลย
<laughs> น้องไม่ตื่นเลยเนาะ อืมอืม
ดู หลับเลย
น้องหลับอ่าน้องต้องอาบน้ำนะ
อย่าอย่าไปโดนตาดีหน้าไม่ไม่ไม่จับตาน้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวจิ้มตานะ
เดี๋ยวจิ้มตาน้องอ่าหอมได้
เออ
เนี่ยนะ
โอ้ย
หนูเอาจมูกไปจิ้มจิ้มนะทำไมน้องไม่ตื่น
โอ้ย อืมน้องไม่ตื่นไงน้องง่วงไง
อืม
น้องขี้เกียจ
<laughs>
แล้วเนี่ยขี้เกียจไหม
ดีน่าก็เหมือนกันตอนเด็กๆดีน่าก็เป็นแบบนี้นะ
ตัวเล็กหนูตัวอ้วนก่อนใช่ไหม
โอ้ ใช่ ดีน่าตัวอ้วนกว่า
ดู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 
เดี๋ยวน้องอ่ะเดี๋ยวน้องก็ตัวอ้วนเหมือนดีน่านั่นแหละ
ดูหน้าดิ
อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ
อ้าวทำไมปากแม่นางขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
ก็แม่นาวหมันเขี้ยวอ่ะ
<laughs>
หมันเขี้ยวดีน่าด้วยอ่ะ เฮ้ยดีน่าทำไมมันตุ้ยขึ้นอ่ะ ฮะ
ดูหน้าทำตาดู
ตื้อขึ้นเดี๋ยวตื้อขึ้นเดี๋ยวตื้อขึ้นเดี๋ยว
ไหน ไหนลืมตายังอ่ะ
ลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้ว
เหรอ
ตาน้องสีดำขาว
เหรอแล้วดีน่าล่ะสีอะไร
สีขาวดำ
ไม่ ไม่รู้
<laughs>
เป็นที่สี น้ำตาลไหม น้ำตาลไหม
โอ
อ้ย่าจับตาน้องนะ
ทำไมน้องไม่เล็บตา
น้องง่วงไงอืม
น้องง่วงก็เหมือนหนูไงเวลาหนูง่วงหนูลืมจาไหมเนี่ย
ตื่นตื่นตื่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปนอนรับต่อ อ้าว ไปละ
ไปละ <laughs> พี่ดีน่าเบื่อละ พี่ดีน่าเบื่อโมน่าแล้วนะ อืม
อะไรติ
มามา
ดูมันดีแนนเราจับมันนั่งมันก็ยังหลับอยู่
จริงเหรอยังหลับอยู่เหรอ
นี่ไง
เออ
หลับหลับตื่นตื่นของมันเนี่ย
อ่ะไป
มามาอาบน้ำก่อนเลยจะมืด
เดี๋ยวก็ร้องเจี๊ยกอ่ะ
หกโมงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวร้องเจี๊ยกอ่ะดูดูดูทำดูทำ
ไม่ปกติอาบน้ำไม่เคยร้องไห้เลย
เหรอ ชอบสงสัยชอบน้ำไม่เหมือนพี่มัน
ไม่เคยร้องไห้นอกจากหิวอ่ะนอกจากหิวแล้ว
เอาละโอ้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 
ดูทำหน้าคิ้วขมวดอีกแล้ว
อืม
มันก็ไม่หมดเท่านี้นะ
มันไอ้นี่มันแก้มเยอะหรือเปล่า
คนระวังขาระวังโดน
ฮะ
นี่เนี่ยมันแก้มเยอะหรือเปล่ามันก็เลย
อืม
แก้มดัง
นี่ก็เริ่มแก้มแล้วนะเห็นในรูปรู้สึกว่า
ใช่แต่ที่แรกมาวันแรกตัวเล็กๆก็กินเยอะอ่ะ
เออ โอ้ยไอ้ลูกหมา แล้วทำไมหลับอย่างนี้อ่ะ ฮะ
เห็นไหมชอบไอ้นี่ปกตินะโอ้โหตื่นมากว่าจะนอน พอรู้แม่นาวจะมาปุ๊บนะ
ไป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 
เออ
นอนหลับ
ไหนอะ
อะไรลูก
ไปไหนอะไปอาบน้ำไหม เอาไปอาบน้ำก่อน ไม่ต้องร้องเลย ฮะ
น้องก็เป็นแบบนี้แหละ
เออน้องเป็นแบบนี้แหละเนาะทำไมน้องเป็นแบบนี้ล่ะ
เอาน้องกี้